งานเข้าอยู่แล้วพี่น้อง งานเข้าเหมือนเดิม แยกพันธุ์ข้าว อันนี้ข้าวเจ้านะครับ หอมมะลิ หอมมะลิ ตอนหว่าน หว่านข้าวเจ้า ตอนหว่านหว่านข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ ตอนเกี่ยว มีทั้งหอมมะลิ มีทั้งเหนียว เนี่ย อันนี้ข้าวเหนียวถอดออกนี่ ได้ต้องเก็บพอโคนเอาโลด ถอดออก อันนี้เจ้า ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ 105 เนี่ย ให้ถอด ตอนเฮ็ด ตอนหว่านเพิ่นหว่านแต่ข้าวเจ้า ตอนเกี่ยวทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า จักมาแต่ไส ปานเขาเจ้าเฮ็ดแต่ไร่นาสวนผสม แต่ของประเทศเขาผสมกัน ทั้งข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า โอ้ย คักปานหยังพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย ค่าสิได้แต่ละไฮ่บาด ถอดออก มีทุกมัด นี่ ถอดเบิดมื้อเบิดเว็น นี่ เขาก็ได้บ่พอ 10 กองจ้อย แต่ละกอง โอ้ ข้าวเหนียว งามปานหยัง บ่มีหยังเม็ดข้าวเหนียวเพิ่น กข 6 ผสม อันนี้เป็นหอมมะลิ มะลิ 105 สายพันธุ์ครับ คัดสายพันธุ์ไปพร้อม สนใจก็ทักมาครับ คัดพิเศษ คลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ